นักเดินเขาหูหนวกคนนี้พลัดตกจากภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะก่อนจะมีสุนัขตัวหนึ่งมาช่วยเธอไว้ ย้อนไปตอนปี 2018 อมิเลีย มิลลิง อายุ 21 ปี ขณะที่เธอกำลังเดินเขาตามเส้นทางในอุทยานแห่งหนึ่ง ไม้เท้าเดินป่าของเธอเกิดหัก และเธอพลาดตกลงมาจากทางลาดชันเป็นระยะสูงเกือบ 300 ฟุต ก่อนที่จะไปชนเข้ากับก้อนหินขนาดใหญ่ และถลายลงต่อไปอีกราวๆ 400 ฟุต แม้ว่าจะโชคดีที่ไม่มีอันตรายถึงชีวิต แต่ผู้หญิงคนนี้ก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกัน นั่นเป็นตอนที่มีสุนัขเข้ามาช่วยอมิเลีย สุนัขพันธุ์ฮัสกี้สีขาว มันรู้ที่หลังว่าชื่อนานุก น้องเป็นสุนัขกู้ภัยที่คอยช่วยนักปีนเขาทุกคน ที่หลุดออกนอกเส้นทางให้หาทางกลับไปได้ อมิเลียตั้งแคมป์นอนอยู่หนึ่งคืน โดยมีสุนัขตัวนี้คอยเฝ้าอยู่ข้างๆ ประมาณ 24 ชั่วโมงหลังจากที่พลาดตกลงมา หญิงนักปีนเขาพยายามจะหาทางกลับผ่านแม่น้ำแต่ดันพลาดลื่นเสียหลัก และถูกน้ำพัดไป ก่อนที่นานุกเนี่ยจะว่ายไปช่วยงับกระเป๋าเป้ และดึงตัวเธอไว้ทั้งคู่พากันกลับเข้าฝั่งได้สำเร็จ นั่นเป็นตอนที่อมิเลียรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เธอเลยตัดสินใจเปิดใช้งานอุปกรณ์ GPS และแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทราบตำแหน่งของเธอ จากนั้นก็รอให้เฮลิคอปเตอร์มาช่วย ต้องบอกว่าเธอรอดมาได้ เพราะนานุกเลยทีเดียว เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ